สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า มาจ้า มา มากินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ อุ้ย เบิ่ง สะออน ผักกาดดอกแม่ๆ เบิ่งต้นลำมัน อวบๆ ใหญ่ๆ ไหมค่ะ หวานๆ พี่น้องค่ะ อีแม่เพิ่นนั่นซื้อปลาข่อมาค่ะ ก็เลยนึ่ง นึ่งกินกับอันแจ่ว นี่จ้ะ แจ่วมะกอก เผ็ดๆ นะคะนี่ เบิ่ง อุ้ย นี่ละซอยอันต้นหอมใส่พร้อมค่ะ ได้หยำเขาสิหอมๆ นะพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย แล้วก็หยังกันวะ ผักอีนูน ผักสาบ แต่ต้มมาแล้ว กรอบ หวานนิดๆ ขม แต่ว่าบ่แม่นแนวล่ะ รอบก่อนล่ะกินแบบดิบไป ว่ามันเอาชีวิตบ่รอด มันเป็นเบี้ยๆ เนาะ หรือว่าหล่าบ่มักปลา เอาแบบที่เราอร่อยนะแม่เนาะ ต้นหอมบัวจ้ะ หม่องแซ่บมัน ใส่ปลาข่อจ้ะ หลามักกิน ใส่ปลาข่อ คุยแจ่วบักกอกเฮา อร่อยมาก มันๆ ขมๆ เดี๋ยวมันจะเสียใจ ของแซ่บ ปลาค่อ ปลาค่อบ้าน อร่อยมาก อันนี้ก้าง ก้างมันเป็นซี่ๆ น้อยๆ ไหมคะ ปล่อยผ่านไม่ได้นะ เสียบคอได้เลยนี่ อันนี้ ย่าน โอ้ หม่องนี้กินยากตัวเนี่ย ผักสาบหรือผักอีนูนนี่ บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บ มันบ่ดีเด้ค่ะพี่น้อง ก็เหมือนกับผักอิหยังเกาะ บักลิ้นฟ้าเพกาไหมค่ะ ผู้บ่มักมันก็บ่แซ่บเลยเด้พี่น้อง จริง หล้านี่ ลองกินแล้ว เทิงดิบ เทิงสุก หล้าว่ามันบ่ถืกแก๊บหล้า จักจั่งใดบุ สิเลี่ยนก็บ่เลี่ยน สิขมก็บ่ขม สิหวานก็บ่หวาน ผู้เพิ่นมักกินเพิ่นสิแซ่บอยู่ ป๊าด ต้นนี้นะ มันปลูกด้วยอีหยังนี่ ยายเขามั้ง ผักกาดดอก
ยอดแรก ยอดแรก
หวานเหมือนเธอตอนที่เธอซื้อมาเลยนะเนี่ย
ยอดแรก
ปลูกด้วยอีหยังนี่ มันใหญ่ขนาดนี้ หล้ากินบ่เบิดดอกเด้อแม่เด้อ หล้ากินให้แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ลุงๆ แซ่บนำซื่อๆ จ้ะ มันเฒ่าแล้วเนี่ย <laughs> มันต้องลอกเปลือกออกจักหน่อยหนึ่ง ปลาค่อมีก้างอยู่ ก้างเป็นซี่น้อยๆ แซ่บ กินข้าวแซ่บ หน้าบานเบ้อเร่ออยู่ ต้นหอมนึ่ง ต้นหอมต้มนี่แซ่บๆ หวาน หวานคือจั่งกินอันผักแป้นลวกเลยจ้ะ แซ่บแม่ ไปเฮ็ดแบบเผ็ดๆ ด้วยเนี่ย เอามากินเผ็ดๆ ส้มบักกอก เค็มนัว ปลาร้าปลากะดี แล้วก็เผ็ดๆๆ พริกแห้งเฮานะพี่น้องคะ พริกแห้งเอาไปคั่วใหม่ๆ นะ แซ่บค่ะพี่น้องคะ มึงสะออนใดๆ คือผักกาดดอกแม่จ๋า แซ่บแฮง มันหวานนะคะ กินนำกันเด้อค่ะ แลงนี่นะ นึกอะไรไม่ออกก็นึ่งปลานะ ปลาหยังก็ได้พี่น้องคะ ว่าแต่ให้มันเป็นปลานะพี่น้องนะ เอามานึ่งกินกับแจ่วที่เฮามัก แล้วก็ผักที่เราชอบนะคะ เจริญอาหารแฮงค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า